3 2 1
กสิกรรมธรรมชา
สีชมพูนะคะ
สะอาด
วันนี้เราได้รับภารกิจทำแก้มลิง เป็นที่รองรับน้ำมาจากฝายน้ำล้นทางฝั่งนู้นนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือพื้นที่มันก็จะเป็นแค่เป็นคลองเล็กๆค่ะแล้วก็ต้องขุดค่ะ ฝั่งด้านนี้ก็คือเอาดินให้เป็นตะพักนะคะ แล้วตรงนี้ก็คือน้ำตรงนี้ค่ะ ที่แก้มลิงเนี้ยมันก็จะทำเป็นอ่าง เพื่อที่จะเก็บน้ำที่จากฝั่งทางโน้นไว้ แล้วก็ถ้าน้ำล้นจากฝั่งเราค่ะ มันก็จะปล่อยไปทางสีฟ้า นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยไปตามว่าสีฟ้าเขาทำอะไรขอบคุณค่ะ
เรานะคะคือจะทำภารกิจนะคะ ก็คือจัดการพื้นที่ตรงนี้นะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เพื่อที่จะให้ใช้ งานได้อย่างเต็มที่ค่ะ สู้ๆ
สีฟ้า จัดการพื้นที่ สีพอ เพื่อให้ พอกิน พอใช้ พออยู่ พอร่มเย็น ไอประมาณเนี้ย ทีมนี้ก็บอกว่าไม่ถนัดพูด
หัวหน้าทีมที่ปรึกษาสีม่วงครับสตาฟสีม่วงนะครับ พื้นที่รับผิดชอบนะครับ ตำแหน่งสันปันน้ำนะครับ ปากท่อหลังจากรับน้ำลงมาตอนนี้มีสันดอนที่อยู่ตรงกลางนะครับ ที่มีทั้งขยะมีอะไรทุกอย่าง ทำให้การระบายนะครับ หรือการไหลของน้ำไม่สะดวกเท่าที่ควร ทำให้ ล้นสปริงเวย์นะครับ ทำให้ฝายขาดนะครับ เราก็เลยจะปรับเปลี่ยนทิศทางน้ำ ลำดับวันนี้นะครับขั้นตอนก็คือเอาตรงสันดอนตรงนี้ขึ้นไปเพื่อจะทำตะพัก นะครับ แล้วก็จัดระบบนิเวศใหม่ ตอนนี้ หน้างาน before นะครับ ก่อนทำงานนี้จะ มีทางเบี่ยงที่มันไม่เป็นกิจจลักษณะนะครับ คือ control ไม่ได้นะครับ เวลาน้ำไหล ล้นไหลบ่ามานะครับ พอผ่านเส้นทางตรงนี้ก็คือไม่สามารถ control ทิศทางได้ทำให้พื้นที่รองรับน้ำ ได้รับผลกระทบเสียหายนะครับ ก็คือฝายขาดนะครับดังนั้นแล้วตรงนี้เราจะเอานะครับ เพื่อแต่งเป็นฝายชะลอน้ำเพื่อกักเก็บตะกอนหลังจากที่ระบายผ่านท่อมา หรือว่าไหล ลาดเอียงลงมาตามพื้นที่อย่างใบไผ่อย่างนี้นะครับ วันนี้นะครับ ทำตะพักก่อนนะครับตะพักด้านโน้นแล้วเบี่ยงน้ำมาให้มันมีความชื้นแฉะทางด้านเดียวนะครับ ฝั่งโน้นเป็นพื้นที่แห้งก็จะสามารถทำงานได้ แต่เราจะทำสองฝั่งในวันลำดับต่อไปนะครับ วันนี้ก็คือตรงนี้ถ้าเป็นแนวไม้ไผ่เราจะตัดลำไม้ไผ่ออกนะครับ แล้วก็ให้เหลือเฉพาะ ก็เหลือเฉพาะโคนต้นนะครับ แล้ว standby ในส่วนของลำไม้ไผ่ตรงนี้ไว้เพื่อทำฝายชะลอน้ำด้วยนะครับ เป็นวัสดุขอบคุณครับ
แล้วก็ศึกษา พัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไป เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริง จำไว้ทั้งชายและหญิง
ในการลงพื้นที่ครั้งนี้ของผู้เข้าอบรมนะครับ ก็เป็นการที่สอนให้ผู้เข้าอบรมรู้ว่า ในการเรามาทำนะครับของในเรื่องของโคกหนองนา หรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็คือ ตามที่ภาพนะครับที่เราได้มาสำรวจนะครับ แล้วก็ ผู้เข้าอบรมได้เห็นนะครับ เราให้พวกเข้าอบรมมาลงพื้นที่นะครับ เพื่อ สอนนะครับ สอนในเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่นะครับ แล้วก็หลังจากที่พื้นที่ป่าของเรา มันเป็นพื้นที่ ทรุดโทรมนะครับ พื้นที่ป่ารกนะครับ พื้นที่ ไม่มีอะไร เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จะให้ผู้เข้าอบรมมาทำนะครับ ทำในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็บางพื้นที่บางจุดนะบางจุดมันก็จะเป็น เหมาะสำหรับในการทำฝายชะลอนะครับ ฝายชะลอน้ำนะครับ หรือว่าบางพื้นที่นะครับ บางจุดก็จะเป็นในทำในเรื่องของฝายดักตะกอนนะครับ แล้วบางพื้นที่นะครับก็จะทำในเรื่องของ ทำ คลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็บางพื้นที่มันเหมาะสำหรับในการที่ทำ คันแทนาทองคำนะครับ ก็ให้ผู้เข้าอบรมนะครับ ได้ ดัดแปลงนะครับ แปลงพื้นที่นะครับ ได้เคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อที่จะทำใน ส่วนนี้ของในการฝึกอบรมในของโครงการโคกหนองนาโมเดลนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของวันสุดท้ายนะครับ ว่าโคกหนองนาโมเดลนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ผู้เข้าอบรมได้ทำ หรือว่า ก่อนทำและหลังทำนะครับ ผลมันจะออกมาในรูปลักษณะยังไงนะครับ
คนไทยใช้ภูมิปัญญา ฝึกฝนแล้วก็ศึกษาพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไป
ภารกิจวันนี้สีเขียวทำอะไรบ้างครับนี่ ขุดบ่อทำตะพักใช่ไหมครับ ครับผมให้เอาดินขึ้นใส่โกยโกยขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับ ครับเป็นบาร์ครับผม เพื่อที่จะไม่ให้ดินสไลด์หรือว่าฝนตกมาก็คือไม่ให้ดินเนี่ยพังทลายลงมาผมที่คลองที่คลองตื้นนะครับ
เช้านี้สีแดงนะคะ เรามีขุนพลอยู่9คนค่ะ เราจะมาทำความสะอาดลอกคลองนะคะ เอาดินไป ช่วยสีชมพูถมคันคูให้เต็มนะคะ เราทำงานเชื่อมประสานกับอีกหนึ่งสีคือสีส้ม ทางนี้เขาก็ต้องการวัสดุบางอย่างเราก็ อนุญาตเขาวัชพืชเราไปใช้ได้นะคะ <laughs> เขาก็จะโกยตรงนี้ไป ค่ะ ตอนนี้ทำไปได้เกือบครึ่งทางแล้วค่ะ ดินเริ่มกำลังถูกทยอยขึ้นไปช่วยสีชมพูทำเป็นคันดินตรงนั้นแล้วค่ะ
ที่ตรงคลองนี่ครับทั้งเส้นเลยแล้วก็จะทำ ฝายตรงนี้ฝายน้ำล้นอีกอันหนึ่ง
ก้าวไปด้วยใจมั่นคง ซื่อตรงและมีความจริงใจ ฟูมฟักวิถีไทยไทยทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงเงินทองของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริง จำไว้ทั้งชายและหญิงของที่จริงไม่มีมายาของที่จริงและไม่มีมายา ทิ้งโจะที่ทิ้งโจะที่ทิ้งทิ้งโจะที่ทิ้ง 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 ทิ้งโจะที่ทิ้ง ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิดลาสารพิษลงสู่พื้นดิน เมื่อก่อนทำไร่ไถนา
ของเราเป็นไทยอยู่ได้ จนถึง วันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือดเอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้
ชาติเราต้องบำรุงชาติ เราต้องรักษาแผ่นดิน ด้วยการทำเกษตรอินทรีย์ เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง ให้สามารถพึ่งตนเอง และสร้างความมั่งคั่งใหม่ ให้แก่แผ่นดินไทยให้จงได้
ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเคารพในพื้นที่ทำกินเชื่อว่าดินนั้นมีชีวิต รวมโน้มจิตตั้งชื่อให้ดิน เรียกว่าแม่พระธรณีเรียกว่าแม่พระธรณีทุกคนรู้ดีว่านามนี้คือดิน ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำ พวกเรานั้นเคยทำผิด ลาสารพิษลงสู่พื้นดิน แม่พระธรณีต้องตาย พื้นดินที่ให้เราทำกินสร้างอาหารให้อย่างพอเพียงเลี้ยงคนทั่วทั้งแผ่นดินใจร้ายข้าได้ลงคอ ใจร้ายข้าได้ลงคอมนุษย์นี่หนอใจดำเหมือนนิน ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิดลาสารพิษลงสู่พื้นดิน โถดินถูกฟ้านถูกเปลือย จุลินทรีย์ก็ไม่มีช่วยดินอาหารธรรมชาติหมดไป พื้นดินก็ไม่เป็นพื้นดินฟันจอบแล้วก็ฟันไม่ไหว ฟันจอบแล้วก็ฟันไม่ไหวฟันจอบที่ไรไม่รู้ว่าหินหรือดิน ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเราสารภาพผิด พวกเราสารภาพผิดต้องมาช่วยกันคิดคืนชีวิตให้แผ่นดิน